เราเปลี่ยนตัวเองให้มีความสุขกันได้นะครับง่ายด้วยวันนี้เราก็จะมากับหนังสือเปลี่ยนตัวเองหนึ่งในตระกูลเปลี่ยนตัวเองได้ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Mini h a บบินิสัยจิ๋วของคนที่ประสบความสําเร็จปกติเวลาเราอ่านหนังสือพวกนี้ครับเราจะดูผู้เขียนก่อนเลยว่าน่าเชื่อถือไหมอ๋อโปรไฟล,ล์ของผู้เขียนเล่มนี้ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญมีรู้สีลูกหาเต็มเมืองเพราะฉะนั้นโอเคน่าเชื่อถือ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับก็คงมีหลายคนสงสัยว่าซร้างจาก Atomic h a b i t พันาดังไหมออกตรงนี้ก่อนเลยว่าไม่ซ้าครับลองมาดูสารบัญจะเห็นว่าเขาแบ่งเนื้อหาเป็นกลุ่มๆคือนิสัยที่จะต้องพัฒนาในด้านต่างๆเช่นด้านงานด้านเงินด้านโชคด้านความสัมพันธ์นิสัยตอนเช้านิสัยตอนกลางคืนแล้วก็เขาก็จะแบ่งหัวข้อให้อง่ายๆคือเนี่ยลองดูตัวอย่างก็คือเออ แต่และเรื่องเนี่ยมันก็จบในแค่หน้าเดียวหรือ2หน้านะแล้วก็มีภาพประกอบด้วยก็ยิ่งทําให้อ่านง่ายขึ้นไปใหญ่ก็มาถึงคําถามสําคัญนะครับว่ามันช่วยพัฒนาตนเองได้จริงบรอไม่ก็พอได้เราให้เจ็ดถึงแปเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็นหนังสือแปลจากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นบางอย่างมันเป็นวิสัยหรือเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นซึ่งมันไม่เข่ากับไทยก็เลยอาจจะใช้ไม่ได้ทั้งหมดทีนี้นเราก็จะลองยกตัวยอย่างเรื่องที่น่าสนใจมาให้ดูกันเซ รับสามเรื่องอันแรกเลยเป็นนิสัยตอนเช้าครับเขาบอกว่าให้ใช้เวลาตอนเช้าสามนาทีวางแผนวันนี้ทั้งวันด้วยการจดบันทึกลงไปอันนี้มันมีเหตุผลซ่อนอยู่นะครับคือที่ต้องเป็นตอนเช้าเนี่ยเพราะเรากําลังแบง n k ในหัวว่างๆสบายๆายไม่เหมือนตอนกลางคืนที่เพี้ยจากงานมาทั้งวันมันก็จะวางแผนได้ไม่ค่อย work เ,เท่าไหร่เรื่องนี้ถือว่าิร์ k มากคนที่ประสบความสําเร็จส่วนใหญ่ทาแบบนี้นะครับอันที่2ที่ประทับใจเราคือเรื่องเงินชอบมันนี้ครับ เขาบอกว่าให้เราจดบันทึกที่มาที่ไปของการใช้เงินอย่างละเอียดนี่อันนี้มันเหนือกว่าบันทึกรายรับรายจ่ายนะก็คือเรื่องนี้หนังสือหลายเล่มย้ำกันจริงๆเพราะมันจะทําให้เรารู้ว่าเงินของเราแต่ละเดือนเนี่ยมันมีรูรั่วตรงไหนตรงไหนคนตัดถึงจะซื้อแค่ขนมมาละไม่กี่บาทแต่รวมแล้วทั้งเดือนทั้งปีมันมากอยู่นะลดลงหน่อยดีไหมน่สานชอบเรื่องนี้ครับพัฒนานี้สายตอนกลางคืนก็จะพูดถึงเรื่องวิธีเข้านอนและเคล็ดลับในการนอนให้ไวซึ่งได้ผลนะครับลองแล้ว และตรงนี้ยังมีประโยคที่เราชอบคือให้จาไว้ว่าอติคือนอนวันนี้ตื่นพรุ่งนี้เออมันต้องเป็นอย่างนั้นดิถ้าเรานอนตีหนึ่งแล้วตื่นสายๆมันก็ไม่ใช่การนอนข้ามวันซึ่งมันจะไม่ดีต่อนาฬิกาชีวิตก็คือเรียกว่าร่างกายมันจะไม่มีเวลาซ่อมแซมตัวเองเลยมาถึงบทสรุปนะครับ,บสําหรับหนังสือเล่มนี้ลอง3ข้อ1่งเลยก็คืออ่านง,ง่าย2ไม่ซ้ำกับเล่มอ,อื่นนะมีเรื่องราวใหม่ๆเยอะแยะ3าม บางอันเนี่ยใช้แล้วชีวิตเออแฮปปี้อะ่ะก็โอเคนะครับน่าจะลองไปหามาหานกันดูก็อขอบคุณที่ฟังจนงจบครับพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ